คุณลุงแนะนำชื่อเลยค่ะ
ผมนายประเสริฐ ปันม่วง อายุ 60 ปี
ค่ะอยู่บ้านเลขที่
อยู่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 5 ตำบลยะเลีย อำเภอสามเงา จังหวัดตาก
ค่ะปัจจุบันอายุ60ปีเนาะค่ะประกอบอาชีพอะไรคะ
รับจ้างทั่วไปเนี่ย
รับจ้างทั่วไป มีงานจ้างทุกวันไหมคะ
บ่มีครับระยะนี้บ่มีนะครับ
ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะถ้ามีงานจ้างเนี่ยจะได้รับค่าจ้างวันละกี่บาทคะ
มันก็ประมาณ300ฮะ
300เนาะหนึ่งอาทิตย์นี่มีงานจ้างประมาณกี่วันคะ
อาทิตย์ ไม่ได้
แทบไม่ได้เลยเนาะ
เนี่ยถ้าไม่ได้
ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะมีงานจ้างประมาณกี่วันพอประมาณการได้ไหมคะ
ก็ ประมาณสัก5 วันนะจะอันนี้จะนะ
5 วันเนาะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณลุงถ่ายสภาพบ้านโดยรอบนะคะ อันนี้เป็นสภาพบ้านเป็นบ้านของคุณลุงนะคะเป็นบ้านไม้เนาะ ยกพื้นสูงนะคะ ค่ะเป็นบ้านของพ่อกับแม่เนาะค่ะ ค่ะ นะคะ คุณลุงอาศัยอยู่ในบ้านกันกี่คนคะ
เดี๋ยวนี้อยู่3 คนนะ
อยู่สามคนมีใครบ้างคะ
มีพี่สาวแล้วก็ หลานอีก1 คนนะ
ค่ะพี่สาวทำอาชีพอะไรคะ
ก็รับจ้างไปอันนี้เป็นวันบางวันก็รับจ้างไปนี่บางวันก็อยู่บ้าน
อ๋อ แล้วก็คุณลุงมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
มีโรคความดันแล้วก็โรค อะไรไขมันนะ
ค่ะ รับยาที่โรงพยาบาล
ที่อนามัยฮะ
ที่อนามัยเนาะ ค่ะขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามเงาของเรานะคะ กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึงเนาะจะ จากข้อมูลจปฐเนี่ยครัวเรือนของคุณลุงเป็นครัวเรือนที่สามารถพัฒนาได้ แล้วก็มูลนิธิเนี่ยจะให้การสนับสนุน นะคะ ต่อยอดอาชีพของเราของคุณลุงที่ทำอยู่ คุณลุงอยากได้การสนับสนุนเป็นอะไรคะ
เป็นไก่พื้นเมืองนะ
ไก่พื้นเมืองเนาะค่ะเพราะว่าที่บ้านมีที่มีโรงเลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าเลี้ยงแบบปล่อย
เลี้ยงปล่อยฮะ
ปล่อยเนาะ ค่ะเราจะได้มีไก่เอาไว้ เป็นอาหารแล้วก็เผื่อไปขายได้ด้วยเนาะ
ครับ
โอเคค่ะถ้าตอนนี้รับเรื่องไปก่อนแล้วก็จะประสานทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามเงาเนี่ยจะประสานเรื่องไปทาง มูลนิธิอีกทีนึงถ้าได้เรื่องยังไงก็จะแจ้ง ทางพัฒนากรเนาะที่รับผิดชอบตำบลหรือว่าท่านกำนันถ้ายังไงจะแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ